ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะคะ ที่ สมเด็จพระพุทธชินวงศ์ได้เขียนไว้ ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เขียนถึงตัณหานะคะ เขียนถึงตัณหา ที่มีวิบากและก็มีกรรม ส่งผลทำให้เกิดทุกข์นะคะทำให้เกิดทุกข์ เรื่องนี้น่าคิดค่ะ เพราะว่าแม่ชีไปที่ไหนแม่ชีก็จะเทศเรื่องนี้ เพราะว่ามันชัดเจนมาก เรื่องราวมีอยู่ว่านะคะ ครอบครัวหนึ่งภรรยาเสียชีวิตไปก่อน ทำให้ผู้เป็นพ่อจะต้องเลี้ยงลูกสองคน คนโตกับคนเล็กห่างกันนะคะ ห่างกันน่าจะ 6-7 ปี แล้วก็ พ่อเป็นผู้เลี้ยง เมื่อเห็นลูกชายคนโตอายุมากแล้วจึงได้ หาภรรยาให้นะคะ เมื่อหาภรรยาให้ก็ วันที่ลูกชายได้ภรรยาก็ฝากน้องชายไว้กับ พี่ชายว่าให้ดูแลน้องด้วย คนที่เป็นพี่ชายก็รับปากพ่อด้วยความยินดีนะคะ แต่ว่าการทำมาหากินมันจะต้องออกจากบ้าน คนที่เป็นสามีเนี่ยออกมาทำนานะคะ ที่พ่อ ทิ้งไว้ให้เป็นมรดกในการเลี้ยงชีพ แต่น้องเนี่ยให้อยู่กับพี่สะใภ้โดยที่ไม่ได้ให้ทำอะไร วัยหนุ่มวัยสาวของคนทั้งคู่นี่นะคะ มันต่างกันไม่กี่ปีทำให้น้องที่เริ่มโตก็อยากรู้ พี่สะใภ้ที่อายุไล่เลี่ยกันก็อยากเห็น สองคนหยอกล้อกันจนในที่สุดก็ ทำผิดนะคะ ได้เกิดได้เสียกัน โดยเป็นชู้กัน ด้วยความที่ผู้หญิงนะคะ มีความพอใจในตัวน้องชายมาก จึงได้บอกกับน้องชายนะว่า ถ้าเราจะมีความสุขด้วยกัน เราจงฆ่าพี่ชายเธอเถอะ เพราะพี่ชายเธอขัดขวางความคิดถึงของเรา ที่เราจะอยู่ด้วยกัน น้องชายได้ฟังบ่อยบ่อยเข้าจึงวางแผนกันในวันที่พี่ชายกลับมา พอพี่ชายเดินทางกลับมาเข้าประตูบ้านมา น้องชายได้ใช้ ไม้ที่มีลักษณะคล้ายสากตำข้าว ฟาดลงไปที่ศีรษะพี่ชาย โดนบริเวณทัดหูนี่นะคะ ตอนใกล้จะสิ้นใจเนี่ย งูติดสัตว์กันอยู่บนหลังคานะคะ ชีวิตอาศัยตัณหาเกิด พุ่งเข้าสู่ท้องงู ทำให้อยู่ในท้องงูนั้นประมาณ ไม่น่าจะเกิน3 เดือน ก็ตกลูกออกมาเป็นลูกงู ไม่ว่าเมียจะนอนที่ไหนนะคะ ความรู้ได้หมายจำก็จะทิ้งตัวลงไปที่ตัวเมียเป็นงูเขียวนะคะ ทิ้งตัวไปที่เมีย เมียก็ให้เกิดความ เหมือนกับมีสัญญาว่านี่คงจะเป็นผัว กับชาติมาเกิด เพราะว่าไม่ว่าจะนอนตรงไหน ก็จะทิ้งตัวลงมา จึงบอกกับน้องชาย ที่เป็นชายชู้ว่า จงเอางูนี้ไปฆ่าเสียเถอะ เราไม่ชอบ คนที่เป็นน้องชายเนี่ย หลงมัวเมาอยู่ในกามตัณหา ต้องเรียกว่าความหน้ามืดนะคะ ก็ไปฆ่า เอางูลงไปวางไว้ก้นครกที่ตำข้าว แล้วใช้สากข้าวทุบหัว จนตาย แต่นาทีที่จะตายเนี่ย หมาที่เลี้ยงไว้มันติดสัดกัน นะคะมันติดสัดกัน จิตของงูเข้าสู่ท้องหมา ท่านผู้ชมลองคิดดูนะคะว่า หมาเนี่ยมันท้องกี่เดือน พอท้องเสร็จแล้วมันตกลูกมา เป็นหมาตัวผู้ ธรรมดาของหมาเนี่ยเมื่อเกิดมาแล้วเนี่ยมันต้องดูดนมแม่จะไม่ไปไหน แต่หมาตัวเนี้ย จะเดินหาแต่เมีย เดินไปก็จะไปทำรักเมียที่ขา เหมือนลักษณะร่วมเพศนะคะ ไปที่ขาเมีย เมียก็บอกกับ ชายชู้ว่า เอาไอ้หมาตัวนี้ไปฆ่าเสีย เอาหมาตัวนี้ไปฆ่าเสีย ไม่ชอบ คนที่เป็นน้องชายก็เอาลงไปฆ่าค่ะ เอาอันเดิมนะคะ ไม้อันเดิม สถานที่ที่เดิม แล้วใช้สากตำข้าวทุบหัว ขณะที่ทุบหัวหมา กำลังจะสิ้นใจวัวในคอกติดสัดกันค่ะ ชีวิตอาศัยตัณหาเกิด พุ่งเข้าไปอยู่ในท้องวัว ท้องวัวก็ไม่นานค่ะ อยู่ในท้องวัวก็ไม่นานก็ตกลูกออกมา เป็นวัวตัวผู้นะคะ ตกลูกออกมาปุ๊บนะคะ ตัวผู้ออกมาปุ๊บเนี่ยเดินได้ เพราะธรรมชาติของสัตว์ที่เรียกว่าวัวเนี่ย คือไม่ต้องผสมนะคะ คือไม่ต้องอนุบาล ไม่ต้องหัดเดิน ออกมาเดินได้เลย เมียจะไปอาบน้ำที่ลำธารก็เดินตาม ร้องนะคะ ร้องเรียกเมีย ร้องภาษาวัวค่ะ เรียกเมีย คนที่เดินผ่านนะคะ ก็ล้อเลียนว่า เนี่ย ผัวแกกลับชาติมาเกิดเป็นวัว ด้วยความโกรธนะคะ แล้วก็ด้วยความหลง ความอาฆาตนะคะ จึงบอกกับ ชายชู้ที่เป็นน้องชายว่า เอาวัวไปฆ่าเดี๋ยวนี้ เอาวัวตัวนี้ไปฆ่าเดี๋ยวนี้ ชายหนุ่มนะคะ ที่ไม่มีความละอายเกรงกลัวต่อบาป ด้วยตัณหานะคะ ด้วยราคะ ด้วยโทสะทั้งหมดเนี่ย ทำให้นะคะ ทำให้น้องชาย ว่าง่ายจับวัวตัวนี้ไปวางที่เดิม แล้วใช้สากทุบหัว จิตของวัวเข้ามาสวมในจิตของน้องชายทำให้เกิดความกำหนัด มีความกำหนัดอยากจะร่วมรักนะคะ ขึ้นบันไดไปก็ร่วมรักกับพี่สะใภ้ ในที่สุด พี่ชายได้เข้าไปเกิดในท้องเมีย เข้าไปเกิดในท้องเมียนะคะ นี่เรียกสังสารวัฏ อยู่ในท้องเมีย9 เดือน อยู่ในท้องเมีย9 เดือนเนี่ย พอคลอดออกมา ไม่ว่าพ่อที่เป็นน้องชายจะจับตัว หรือแม่จะจับตัวจะร้องเหมือนจะสิ้นใจ ข่าวนี้นะคะล่วงรู้ไปถึงปู่ พอหลานเริ่มพูดได้ปู่เลยถามนะคะ ถามว่าทำไมถึง ไม่ให้พ่อแม่จับตัว เด็กคนนี้นะคะ บอกกับพ่อนะคะ บอกว่า สองคนนั้นไม่ใช่พ่อแม่ สองคนนั้น ฆ่าผมมาแล้ว4 ชาติ สองคนนี้ไม่ใช่พ่อแม่ เป็นคนที่ฆ่าผมแล้ว4 ชาติ ผมเป็นลูกพ่อ เป็นลูกคนโต เมื่อพ่อได้ยินนะคะ เมื่อพ่อได้ยินปู่ได้ยินเนี่ย ทั้งปู่ทั้งพ่อได้ยินเนี่ย ก็เกิดความเศร้าสลดนะคะ พากันไปบวช แล้วในที่สุดทั้งสองคนนะคะ บวชเป็นสามเณรบรรลุเป็นพระอรหันต์ ส่วนปู่นะคะ ก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ จึงอยากจะบอกว่า ทุกชีวิตต้องอาศัยตัณหาเกิดทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นคนในการศึกษาธรรมะนะคะ ในการศึกษาธรรมะ เราอาจจะเคยเกิดเป็นสัตว์มาแล้วหลายชาติ แล้วเราก็อาจจะเคยเป็นคนมาแล้วหลายชาติ แต่ชาตินี้ถ้าได้ดูกระจกกรรม แล้วอะไรที่มันเป็นคุณประโยชน์นะคะ ถ้าเราไม่เจริญวิปัสสนากรรมฐาน จิตเราจะเหมือนชายผู้นี้ ที่อาศัยตัณหาเกิด ไม่สิ้นสุด ตั้งแต่ถูกฆ่าตายไปเป็น ลูกงู ตายจากลูกงูนะคะ เป็นลูกหมา ตายจากลูกหมาเป็นลูกวัว ตายจากลูกวัวเป็นลูกของศัตรู เราจะเห็นว่าบางครอบครัวเนี่ยพูดกันไม่ได้เลย เกิดอะไรขึ้น บางครอบครัวนะคะ ลูกขึ้นมาข่มขืนแม่ บางครอบครัวลูกขึ้นไปข่มพ่อข่มขืนลูก เรื่องราวเหล่านี้ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเขียนไว้ แม่ชีจึงอยากจะบอกกับท่านผู้ชมว่า เราอย่าเสียเวลากับเรื่องไร้สาระเลยนะคะ อย่าให้ ความโกรธฆ่าเวลาที่เรามีไป ใช้เวลาที่มีอยู่ตั้งสติดีๆนะคะ ว่า ตัณหาทั้งหมดความอยากเป็นอยากได้อยากมี สิ่งเหล่านี้เรียกว่ากิเลสตัณหา ถ้าวันหนึ่งที่เราลุกขึ้นมาปฏิบัติธรรม เราจะได้ย่นย่อนะคะ อยู่ในสังสารวัฏให้น้อยลง ถ้าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายนะคะ ถ้าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายที่จะเกิด เราคงไม่ต้องต่อภพต่อภูมิ นะคะ ไม่ต้องเวียนว่าย อย่างกับปู่กับหลานที่ไปปฏิบัติธรรม คนที่เป็นหลานสำเร็จพระอรหันต์ตั้งแต่เป็นเณร ชี้ชัดเลยว่า ไม่ต่อนะคะ ไม่มีครอบครัวไม่สึก นี่คือส่วนหนึ่งในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ที่บรรยายไว้โดยพิสดารแต่เป็นเรื่องราวที่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น วิบากนะคะ วิบากส่งผลให้เป็นกรรม กรรมส่งผลให้ตัณหาเกิด เมื่อตัณหาเกิดกายจึงเกิด ไม่ว่าจะเกิดอะไร ไม่ว่าจะเกิดเป็นอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเกิดเป็นคนถือว่า ได้ถอนรากถอนโคนในสิ่งที่เรียกว่ากรรมนะคะ เจริญธรรมค่ะ